สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้ามื้อนี้น้องเอก็สิพามากินข้าวแล้วจ้ะเนาะข้าวแลง อันนี้ก็สิเป็นผัก
ถ้าเล่น
อันนี้ก็สิเป็นตำแตงนะจ๊ะตำแตง อันนี้
ถ้าเล่น
น้องเอตำเองบ่ได้ถ่ายคลิปตอนตำอันนี้
ถ้า เล่นเป็นมุกตลกนี่ ก็สิบอกว่า มาเด้อจ้ามากิน มากินมากินตีนเรือสิ
<laughs> อันนี้หมูนะคะ อันนี้ก็ซิมให้เบิ่งอันนี้คืออะไรนะ อันนี้ฝีมือของเพื่อนรับนะคะ เพื่อนเลิฟ กันอะไรนะกันขาขอไก่นี่เนี่ยจะเป็นในขออะไรเนี่ย อันนี้จะเป็นข้อล้วนๆเลยนะคะ ซื้อมาเนาะ แล้วก็จะไป ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ เครื่องก็จะมี พริกตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดเนาะแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกไทยนะคะ ที่ตำละเอียดนะคะ แล้วก็เอาไป อย่าง เอาไปขั่วบ่หรือไป เพิ่นจะเสียไปขั่ว ใส่ไก่แล้วจ้ะ แล้วก็เติมน้ำอยู่บ่
เติมหมดกันเนาะ
เติมน้ำ ปรุงรสก็สิมีอหย่างแหน่เนาะ
หอย
หลักๆอ๋อเพิ่นใส่น้ำมันหอยนำเนาะจ้ะสูตรนี้
น้ำตาล เอากัน นี่ก็ น้ำตาลรสดี
น้ำตาล น้ำมันหอยรสดี
ผงชูรสน้ำปลา
ชูรสใส่น้ำปลาด้วย
น้ำปลาร้านิดหน่อยถ้าผู้ใดมัก
ใส่น้ำปลาร้านิดเดียวนะคะ อันนี้ก็คือสิเอิ้นเมนูอหย่างก่อนเนาะ กันเนาะกันมันคืออย่างภาษาอย่างคือ
กันไก่กับสมัครไก่ใต้น้ำเดียวกัน
กันไก่กับไก่ใต้น้ำคล้ายๆกันนะคะทำคล้ายๆกันแต่ว่าสูตรมันก็แล้วแต่ใครนะคะนี่ก็จะเป็นผักสลัดแล้วเขาก็จะมากินนะคะ กินกับเพื่อนนะคะสองคนนะในห้องเช่าเล็กๆเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นฝีมือหมู่เนาะจ้ะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ส่วนมากกับข้าวก็สิเป็นหมู่เฮ็ดให้กินเนาะจ้ะที่เอลงคลิปเนาะ เพิ่นก็สิมักเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะก็ฝากติดตามไว้นำเด้อจ้าเดี๋ยวมื้อหน้าว่างๆก็สิมากินโซ่ให้เบิ่งเนาะก็สิเฮ็ดกับข้าวไปนำเนาะ มื้อใดที่ว่างๆนะคะ อันนี้ก็สิ ตักให้เบิ่งก่อนคนให้เบิ่งก่อน มื้อนี้ก็สิแซ่บเลยจ้ะเนาะแซ่บๆเครื่องแบบเข้มข้นเลย นี่นะคะ ไปแล้ว <laughs> ไก่ยังบ่ตาย
อืม
ไปพู้นแล้ว <laughs> กินเข้าปากแล้ว ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้น้องอี นานๆสิลงคลิปแล้วจ้ะเราก็สิต่อไปก็สิเป็นพวกเกี่ยวกับอาหารนี่ล่ะจ้ะแล้วก็ สิมานำเสนอเมนูให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะว่า บางทีเราก็อาจสิบ่เคยเห็นแล้วจ้ะบ่เคยเฮ็ดแล้วจ้ะเนาะก็สิมาบอกวิธีทำนะคะ ผู้ใดอยากให้บอกวิธีทำก็คอมเมนต์มาเด้อจ้าเฮ็ดง่ายๆแล้วจ้ะเนาะคอมเมนต์ให้กำลังใจนำเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย